ถูกต้อง หนูเอาผักบ่ครับ
เอาทำให้แม่
<laughs> นาวาเผ็ดแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวน้อยหลอยกินค่ะมื้อนี้มากินเมนู ผัดมาม่าเกาหลี <laughs> ผัดมาม่าเกาหลี แบบใส่ผักใส่ไข่นำค่ะ แบบเต็มถาดมีสีแบบเป็นตาเผ็ดแฮงผักกับผักแกมมีแค่ผักกาดขาวแล้วก็มีผักบุ้งหนึ่งยอด มื้อนี้มากินเมนูแบบเด็กๆแบบเด็กๆมักกินเผ็ดๆแซ่บๆก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอันนั้นเราอยู่นำเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะลงมือเลยเอามาเนื้อตักให้เดี๋ยวจะจะตักให้น้องนาวาก่อนอืมโอ้หลายอืมเผ็ดแซ่บแฮงเบิ่งปากตอนนี้ถ้าไปเบิ่งตอนถ่ายคลิปด้วยค่ะอืมเขาบอกหน้าบ่ได้ลงคลิปนำเนาะ เพราะว่ากินของเผ็ดบ่ค่อยได้ เพราะว่าเดี๋ยวกระเพาะขึ้น ถูกต้อง หนูเอาผักบ่ครับ
เอาทำให้แม่
<laughs> นาวาเผ็ดแล้วอืม
เอาพ่อคืนทั่วไปนะ
ยังเหรอครับ
เอาพ่อคืน ที่เป็นยังบ่
มันจะแสบกระเพาะ มันจะเอื่อม
เป็น
เอื่อมมันอยู่กับปลาเอื่อม
เป็นมาสิอยู่ มาทำนี่มันได้ละ
มันจะอิ่มหรือเปล่า โผดเต็มถาด ผม โอ้ my god เส้นแบบยาว
เอาน้ำให้อีกนะ
เอาน้ำให้น้องนะว่า แซ่บแห้ง แต่ว่าก็เผ็ดแห้งคือกันค่ะ
น้องแล้วน้องเพชร เราสิไปกิน ไปนะ
อืม ระหว่างเอาตังค์ไว้นี้ก็ได้
แล้วนะว่ามันเหี่ย เอาอีกจากแล้วคือ นุ่มมาหมัก นุ่มมันหมักมันมันมีเออ มันมันมีเอออันนี้ไว้แล้วมันก็จะกินผักเลย ผักในแดง มันอยู่กระแดง
อืม นะครับ
มันเปลือง
นาวาก็แซ่บแต่ว่า สู้ตาย นาวาก็เผ็ดแต่ว่าก็สู้ตาย อืม อืม โอ้ my god เวลาที่ชูมานะ แซ่บแห้ง แบบแซ่บแต่ว่ามันก็เผ็ดแต่ว่ามันก็แซ่บ อืม ปากเริ่มเปลี่ยนสี เรื่องยูเริ่มหน้าดำหน้าแดง
จักหน่อยลูกก็อิ่มบ่มันเผ็ดแห้ง
อืมคำนี้เลย แต่ว่ากินเผ็ดหลายกะ ก็บ่ดีเนาะ
มันบ่ไหวแล้วเลย
เออบ่ครับ
อืม ให้สิเอาหนูอิ่มแล้ว ให้สิเอาหนูอิ่มแล้ว
อืม
ให้สิเอาหนูอิ่มแล้วมันเผ็ดนะ
หนูเอาไปเริ่มนำเลย เริ่มหมอนะครับเอากลับมาเรื่อยๆเด้อ อืม อืม ขออนุญาตขยับ มันมีนับมา อืม มาก มันก็ไม่แสบ เพราะว่า ไม่ได้ใส่แค่ เนี่ยปรุงมาหมาอย่างเดียวค่ะเป็นแบบ ผัด อืม เอาอะไรช่วยชมให้นะ มาที่ให้น้ำเด้อ ตรงนี้สุไปไหนไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้มากินด้วยเลย อืม อืมหน้าดำหน้าแดงหมดเลย อืม เผ็ดมาก กินน้ำแล้วสดชื่น อิ่มเลย
มันมันเผ็ด มีไข่ มีไข่ด้วย
แต่กลับมากินอีกมันก็แซ่บ
แต่มันเผ็ดอะ
หมุนๆไปเลยสิบ่ล่ะ
เลยสักนะ อืม
อืม เผ็ดเวอร์ มาม่าเกาหลีคุณพูดยังวะ ธรรมดาจะว่าเผ็ดห่อดำ ห่อใหญ่ๆสี่ห่อ พี่เอามาตกแต่งนะคะเพราะว่า เผ็ด เผ็ด อืม เดี๋ยวอืม เทน้ำให้หน่อยได้ไหม น้ำเอามาขวดนึงคือหมด เพราะว่ามันเผ็ดมาก เอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้กับเมนูผัดมาม่าเกาหลี แบบเผ็ดเผ็ด เบิ่ง เบิ่งปากช่วงต้นคลิปแล้วมาเบิ่งตอนท้ายคลิปก็เบิ่ง แตกต่างกันเลย
ปากเวอร์
ปากเจอไปแล้วน้องนิวหน้าดำหน้าแดงเลยเผ็ดแห้ง เอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เบิดแล้วค่ะ ก่อนสิไปก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวันนั้นเรากินน้ำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ให้เด้อ แซ่บ